ออกมาเลยข้างในออกมาครับออกมาออกมาเลยเดี๋ยวพากลับบ้านแล้วเร็วข้างในให้โค้กเลยด้วยออกมาครับออกมาอย่าหยุดก,กันหยุดกันมีกี่คนอย่ากอนหยุดกันมีกี่คนเนี่ยออกมาออกมาออกมาเดินมาครับเดินมา ระวังครับระวังระวัง <grateful. S 1> เดินไปครับเดินไปเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ครับนั่งนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนนะครับเอาข้างหน้ามาครับเจ้าหน้าที่พามาพาเดินมาพาเดินมาเดินมาเดินมา แน่นอนนะ ชื่ออะไรเราชื่ออะไรชื่อนายของคือครับคนไทยหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยคนไทยใหญ่ครับคนไทยใหญ่ใช่ครับมาด้วยกันใช่ไหมครับผมมาด้วยกันรถสองคันมาจากไหนมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับอำเภอสันไซอันนี้เราคนสัญชาติอะไรสัญชาติไทยใหญ่ครับไทยใหญ่ชื่ออะไรชื่อถางมองครับมาด้วยกันมารอที่นี่ตั้งแต่เที่ยงถูกไหม อันนี้เราคนไทยบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่เวียงแหงครับเวียงแหงครับเวียงแหงแล้วมาทําอะไรที่ฝางเนี่ยฮะทางานไม่แต่งครับมาทําอะไรวันนี้มาทําอะไรตีสี่มารับคนครับมารับใครคนต่างด้าวครับอมารับต่างด้าวทั้งหมดกี่คนที่มารับเนี่ยต่างด้าวไม่รู้ครับไม่รู้จํานวนรถกระบะสามคันปกติกี่คนสองคนเนี่ยครับมาสองคนอันนี้คนพม่าชื่ออะไรครับชื่อนายตาอู้ครับ มาเนี่ยรู้ไหมว่าต่างด้าวมากี่คนมรู้ครับรู้ไหมว่าทําเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนรู้ไหม อ่านั่งลงครับนั่งลงแยกผู้หญิงผู้ชายนะ